สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ดิฉันชอบทำนะคะ คือความสุขสร้างได้ด้วยตัวเราเอง ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ ดีไม่ดีก็ดูเอานะคะ เป็นกระเป๋าค่ะ เป็นกระเป๋า ใช้เวลาว่างทำนิดหน่อย ว่างก็ทำ ไม่ว่างก็ทำ ไม่ได้ทำนะ ไม่รู้เมื่อไหร่จะเสร็จ จะเสร็จกี่โมง <laughs> นี่ค่ะ ใบใหญ่มาก อุ้ย ยุงกัด ใบใหญ่มากค่ะ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เอาไว้ใช้นะคะ โอ้ย น้ำหวาน จะให้เสร็จกี่โมง ไปให้แม่ทำงานก่อน ไป โอเค โอ้ย หลานมากวนอีกแล้ว เออ ว่างไม่ได้ค่ะ ว่างไม่ได้เลยค่ะ ยุงก็เยอะ ตักว่างไม่ได้ <laughs> หวานจะจอบ <laughs> เอา พอ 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 พอ